ดีเจ้า วันนี้ปามาดู นานะเจ้า นาที่เปิ้น หว่านเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เจ้า กำลังทำนานะเจ้า หว่านละตอนนี้ตอนเจ้าเปิ้นยังมามากันเด้อ เจ้ามาเจ้าเนาะ ที่เห็นสีเหลืองๆนั้นเปิ้นเปิ้น เปิ้นปลูกนะเจ้า เห็นคงไปบ่ได้เจ้า แต่คืนฝนตก ลื่น เหนื่อยนะเจ้าเพราะว่าเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วเจ้า ฟังเสียงนกเอาเนาะ เดินมาเรื่อยๆเจ้า วันนี้บ่ได้เอารถมาเจ้า เดินมา เดี๋ยวก็ต้อง วกกลับบ้านเจ้า ออกกำลังไปด้วย บ่ได้วิ่งนะเจ้าเพราะมันเหนื่อย อายุหกสิบกว่าแล้ว เดินเล่นนะเจ้าเดินไปเรื่อยๆ ยังบ่ไลฟ์สดนะเจ้าเพื่อนๆก็เข้ามาดูคลิปนะเจ้า บ่รีบเร่งอะไรอย่างนะเจ้าให้เพื่อนๆ ไปก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆจะ เอ็นดูก็เข้ามาดูคลิปนะเจ้า ถ้าเร่งไปแล้วมันจะมันจะเครียดนะเจ้า ค่อยๆทำไปนะเจ้า ตอนนี้ยังบ่ครบ พันผู้ติดตามแต่เจ้า ขาดอีกหกร้อย แต่ก็บ่ปิดหยังเจ้า เมื่อใดเมื่อนั้นเจ้าบ่เร่งอะหยังเจ้า นี่ นี่ถนนเลาะตาเจ้า เดี๋ยวจะอ้อมกลับบ้านเจ้า อ้อมเดินกลับบ้าน ได้ออกกำลังตัว ได้คลิป YouTube ตัว ต้นสักที่รัก ต้นสักมีขึ้นในภาคเหนือ ตอนเป็นละอ่อน คุณครูเพิ่นสอนจ้ะ ต้นสัก ต้นสักนี่เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์อย่างก็งามนะเจ้า เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วเจ้า เดินเลาะๆกลับบ้านไป คลิปนี้มีแต่อีก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า